จ้ะแม่ค้าก็มาเตรียมขายของค่ะ ขายน้ำขายขนมเส้นขนมจีน
รู้จักเจ้าละ
โอ้ยไอหลาย
หาเจ้าหาเอาไว้ละรถเจ้าน่ะเอาไว้ละ
ลูกชิ้นทอด มีทุกอย่างค่ะเตรียม ขายดีค่ะเป็นมื้อจังเสียขายดี
เอาไว้ละ
นี่แหละค่ะหนองน้ำ แต่ก่อนมันสิเต็ม แต่ก่อนน้ำสิเต็ม มาที่นี่เพิ่นสูบ นี่ค่ะ เครื่องสูบ
สูงมันนั่นเลย
นะหลังคาแดงๆ สูบออกไปใส่หนองนั่นแล้วเพิ่นได้ขุดลอกค่ะ มีงบประมาณมาขุดลอกลอก
ยาไปกรุงเทพเหรอ
ฮะ
ยาไปกรุงเทพเหรอมันมาสิ
อ๋อ
มันคือไปกรุงเทพ
มีทันมาติมีทัน
โอ้
อยู่ไหนล่ะ จะว่าละ
ข้ามไปได้เบ่
ทำไมเจ้าไป ทำไม
ข้ามได้อยืนมันบ่
เออมัน
ข้ามได้เขาก็ย่างไปน่ะด้วย
จะมาหาดูจะมาหาดูไป หาหมูดู
หมู่เพิ่นมานำบ่ล่ะ
หมู่เขามาก่อน
เจ้
หลัง
โอ้ พวกยายเวทพวกนั้นแล้ว
นั่นล่ะมันอยู่ไสขึ้นน่ะ
ยายสมบัติก็คือว่าสิมาอยู่
จะมองเหรอล้ม
ว่าได้ยินยายเวทเว้าว่ายายสมบัติสิมาอยู่วางสิ
จัก จักละ
โอ้ยมาสู่แล้วแค่นั้น เอามีดน้อยมาให้อีกกวางนึงเด้อถ้าปาดลูกชิ้น
เอามีดน้อยมาดวงนึงเอาจานมานำให้เขาน
ซ่อนพลาสติก
ไม่ใช่
ซ่อนพลาสติกหอยอยู่ตารางในถุงหาเบิ่ง
ำเอามันแซงมากูเนี่ยเขาสูบกินเอามากูจะกินเอามันแซงหอยอยู่เนี่ยนะ ปิ้งปลามาคุณแม่
ขนมเส้น มีน้ำยา
ปิ้งปลาหอยอยู่ละ
น้ำยาเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
โอ้แซ่บแล้วล่ะน้ำยา
เฮ็ดแซ่บน้องแดงเขาเฮ็ดน้ำยาขนมแซ่บ อันนี้มันหยังน่ะล่ะทอดหยังน่ะ
ทอดลูกชิ้น
อันนี้ทอดลูกชิ้นค่ะมีทุกอย่าง ขายดีก็แล้วกันละมื้อเนี่ย เมื่อจังเสียค่ะคนกัดเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ เริ่มทยอยมาแล้ว
รถท่อน้ำ รถท่อน้ำ
ทางนั้นสิขายบัตรค่ะ ทางนี้ นั่นสิขายบัตร